เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
เงาอะไรดำๆไม่รู้พี่
ไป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 
เชื่อเลย เฮ้ย
ไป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 
พยายามเอามือเนี่ยจับ
ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ
เอามือก่อน แล้วค่อยเอาขาย่อน
ตอนนี้เราเดินลงมานะคะเราก็ได้เจอเต่าตัวหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
บางทีได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงกรี๊ดเลยนะบางทีแต่มันจับเสียงไม่ได้ว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะวันนี้น้ำก็พาทุกคนมาสำรวจถ้ำนะคะก็
ครับ
มากันหลายคนเนาะวันนี้มากัน4คนนะคะก็มี
สวัสดีครับวัดเดินป่าเดินเขาครับ
สวัสดีครับโดเด็กดอยครับผม
สวัสดีครับผมเลเดนเข้าป่านะครับ
ค่ะเวลาเราจะเข้าป่านะคะเราก็ต้องพกอุปกรณ์มาด้วยนะคะก็คือไฟฉายนะคะ
ใช่ครับ
ถ้ำของเรานี่ค่ะประมาณนี้เลยค่ะ
ใช่โอ้ยข้างขาวพี่น้ำ
ก็ มีค้างคาวด้วยนะคะ
ใช่
ก็น่ากลัวอยู่นะคะเดี๋ยววันนี้น้ำจะพาทุกคนมาสำรวจนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ
ไปครับผม
ไปค่ะ
ลุยกันเลย
ครับ
คนที่สองตามเข้าไปแล้วนะครับ
ได้ไหม
ได้มา
เดี๋ยวนะ
พยายามเอามือเนี่ยจับ
ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ
เอามือก่อน แล้วค่อยเอาขาย่อน ขาย่อน ค่อยๆย่อนตัวพี่ เย้ โอเคโอเค
ได้
ต้องลงทีละคนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงครับ ตามหัวกับกล้องข้าง
ทุกคนค่ะทางลงก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ นี่อันนี้ น้องแดงกับน้องโดก็กำลังลงมานะคะส่วนน้ำกับน้องวัดก็จะลง
ครับผม
ขั้นต่อไปนะคะ
ใช่ครับอยู่นี่แล้วครับ
ใช่โอ้
โอ้ ทางชัน
ลำบากมาก ไปวัด
ลงได้ไหม
ได้
ครับผม มาพี่น้ำ
อะไรนะ
เอาไฟเอามือ เอาไฟฉายผมไหม
อ่ะ
มา
ทางลำบากมากเลยครับ
ค่อยๆ เอาขาย่อน
บอกเลย
ขาพี่ถึงไหมเนี่ย
เอาขาเหยียบเอาขาเหยียบนี่พี่น้ำ
เหยียบตรงนั้นเดี๋ยว
ไอ้ขานี่วางไว้นี่แล้วก็อันนี้เหยียบนี่
อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ค่อยๆหย่อนอย่างนั้นแหละ เหยียบขาผมเนี่ย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เหยียบขาผมเลย เหยียบขาผม ค่อยๆหย่อน ค่อยๆหย่อน
พี่น้ำลงไปแล้วนะครับ
ได้แล้ว
เดี๋ยวผมกับพี่โดนะครับ
ได้แล้วนะจับไม้ไว้พี่
<laughs> ยังติดอยู่แล้วเดี๋ยวลงไปต่อเลยนะครับ
พี่น้ำ
ตั้งกล้องไหมเนี่ย
ตอนนี้น้องๆก็อยู่กันข้างบนอยู่เลยนะคะ ส่วนน้ำลงมาขั้นที่2แล้วค่ะ ได้ไหม
เดี๋ยวผมลงไปนะพี่
ค่อยๆนะ
ก็ตอนนี้ผมกำลังจะลงมานะครับ
เราไป ข้างบนก็ได้ไป
นี่ก็เป็นค้างคาวนะคะแล้วนี่ค่ะ เป็นทางดิ่งลงไปแล้วนะคะ อันตรายมากเลยค่ะทุกคน
แต่มันไปได้ไกลนะ
ใช่ไหมวัด
นู้นนะพี่
เดี๋ยว
ถ้าเข้าไปได้นี่ไกลอยู่นะ
แต่ถ้าเราลงไปเราไม่สามารถถ่ายให้ได้นะคะลงไปถึงแล้วเราถึงจะถ่ายให้นะคะ
ใช่
นะวัดเนาะ
ใช่ครับใช่
ใช่
ทางเข้าลงไปลำบากมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ใช่
เพราะมันเป็นชันดิ่งลงไปโอ้โห
ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
รู้สึกว่ามันดังอยู่ข้างหลังผมเนี่ย
โดขึ้นมา
เสียงอะไรอะโด
ขึ้นมาก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน เสียงอยู่ข้างล่างเนี่ย
ขึ้นมา
ขึ้นมาอยู่ที่สูงก่อนมา
ขึ้นมาอยู่ที่สูงก่อน
เป็นพวกหมีหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าตอนนี้เราต้องระวังนะสัตว์ป่าเยอะ
ใช่ใช่ครับ
ผมว่าผมได้ยินเจอตัวมันจะ
คนนี้คือ
ขึ้นมาก่อน
มากเลยนะครับ
ผมลองวนกลับไปดูก่อนนะ
ไม่เอาขึ้นมา
โอ้โห ผมนึกว่าเสียงอะไรนะ
พี่ว่าขึ้นมาดีกว่า
เดี๋ยวพี่
สถานที่เนี่ยหมีเยอะนะครับ
ใช่หมี
สัตว์ป่าเยอะมากเลยครับ
หมูป่าอุ้ย
เสียงดัง
เงียบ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 ก่อน
ดังมาจากข้างล่างนี่แหละ
คือตอนนี้เนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าได้ยินเสียงอะไรนะครับแล้วนะครับนี่ ไอ้ตรงนี้เหมือนจะเป็น ผนังแยกถ้ำนะครับนี่
นี่ตรงนี้ก็
เป็นรอยแยก
นี่แหละช่องลม
ช่องลมนะคะ
ใช่ช่องลมใหญ่เลยอะ
ทำให้เย็นเนี่ยเย็นจริง
ตรงนี้ก็ลงไปข้างล่างอีกเนาะแล้วก็ไปได้อีกใช่ไหม น่าจะได้
น่าจะยังไปได้ครับพี่นะ
เสียงหายไปละ เสียงหายไปละ ไป เฮ้ย
แต่ตอนที่ เราลงมาถึงด้านล่างนี้แล้วนะครับ
ใช่เราได้ยินเสียงได้สักพักแล้วเนาะ
ได้ยินไหมพี่นะ
แต่เราไม่รู้ว่าเสียงอะไร
เราต้องพยายามอยู่ที่สูงเอาไว้นะครับเพราะว่า
ใช่
เราไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับถ้าเป็นสัตว์เนี่ย เราก็ยังจะ ก็คือยังอาจจะรอดนะครับถ้าเราอยู่ที่สูงเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วอย่าเดินแยกกัน
ต้องจับกลุ่มเอาไว้นะครับ
เดินใช่ เพราะว่าถ้ำมันมืดด้วยเนาะ
ใช่
เราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันคือเสียง อะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
สอง
ได้ยินจากข้างล่าง
ได้ยินเสียงตั้งแต่ตอนที่เราเดินเข้ามาแล้วนะครับ
เสียง
รู้สึกแปลก
บางทีได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงกรี๊ดเลยนะบางทีอะแต่มันจับเสียงไม่ได้ว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่
ๆใช่ ต้องพยายามอยู่ที่สูงไว้ครับ
อืม
เนี่ย นี่เสียงเหมือนผู้หญิงเกือบคล้ายผู้หญิงร้องอะ
ลองไปดูไหม
เดี๋ยวผมลองไปลงไปดู
ระวังนะ
นี่ครับพี่โดก็ลงไปดูแล้วนะครับ
ระวังหน่อยนะ
ระวังหน่อยนะครับ
ผมข้องใจเวลาที่ผมได้ยินเสียงแล้วผมหาตัวไม่เจอเนี่ย เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
เงาอะไรดำๆไม่รู้พี่
ไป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 
เชื่อเลย เฮ้ย
ไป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 
ตัวอะไรด้วย
ตัวอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน เป็นที่ดูเหมือนคล้ายๆท่าคนนั้นแล้วก็มีอะไรดำๆไม่รู้อะน่ากลัวมากเลย
หมีหรือเปล่า
น่าจะใช่
คือชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่า เวลาฝนตกเนี่ยหมีมันชอบเข้ามาหลบฝนนะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
เห็นแค่เงาแวบๆดุ้งเลยไม่รู้เหมือน
อันนี้เรากลับทางนี้ได้อีกไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
กัน
เราต้องกลับทางนี้หรือเปล่าครับ
ลองเดินไปข้างหน้า ใช่ลองไปดูดู
ไม่รู้ว่ามันไปทะลุที่ไหนนะครับนี่
ถ้าทางออกอื่นดีกว่า ดูแล้วน่าจะเป็นหมีตัวใหญ่อะ
ใช่เหรอ
ตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้
คือ จะบอกว่าที่นี่เนี่ยมันมีรูแยกหลายรูเลยนะครับ
ใช่ครับ
เราไม่รู้ว่ามันมีแต่ละรูเนี่ยมันมีสัตว์อะไรมันมานอนหลบฝนหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงคล้ายๆกับสัตว์อะไรร้องนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรนะครับ
ใช่ครับ
เพราะเราไม่เจอตัวผมไม่เจอตัวแต่เห็นเพื่อนโดบอกว่า
ใช่
มันเป็นคล้ายๆกับตัวดำๆใช่ไหม
เห็นเงาดำๆตัวใหญ่มากเลยครับ
เงาดำๆอยู่ฝั่งข้างล่างนู่นน่ะเหรอ
ใช่ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไม่ออกทางนี้แล้วนะครับมันอาจจะเป็นหมีก็ได้นะครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องพยายามส่งเสียงดังๆเข้าไว้นะครับ ถ้าเป็นหมีเนี่ยมันได้ยินเสียงเราเนี่ยมันอาจจะหนีไม่กล้าเข้ามานะครับแต่ถ้าเจ้าเอกกับเราเนี่ย มันอาจจะตะครุบเราได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
ไปต่อดีกว่า รู้สึกว่าข้างหลังมันไม่น่าปลอดภัยแล้วแหละ
ใช่
ใช่ครับ
ไปเราเดินกันต่อดีกว่า
เป็นหมี เป็นอย่างอื่นเนี่ยผมไม่กลัวนะแต่ถ้าเป็นหมีเนี่ยผมกลัวมากเลย
ใช่หมีนี่น่ากลัวมาก
ยิ่งถ้ามันมีลูกเนี่ยไม่ได้เลยแหละ โอ้ข้าสั่นหมดแล้วเนี่ย
ขาสั่นเลยใช่ไหม
ค่อยๆลงนะครับ มีน้ำไหลลงมาด้วยนะครับมีน้ำหยดนะครับ ค่อยๆน้ำหยด ค่อยๆลงนะครับ
โอ้
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่เสียงมันมาจากทางไหนเนี่ย
ข้างหลังข้างหลัง
ได้ยินจากข้างหลังอีกแล้วนะครับ
เสียงมาจากข้างหลัง
เอาไงดีเนี่ยพี่
เราจะไม่กลับไปทางเดิมแล้วนะครับ
ฝั่งนี้ไม่เห็นอะไรนะ
เราจะไม่กลับไปทางนั้นแล้ว
เดี๋ยวผมจะลงไปแล้วนะครับ
ลงมาลงมา
กลัวเหมือนกันนะครับ
พี่มาทางนี้ก่อนดีกว่า
หรือว่ามันอาจจะเป็นอย่างที่ชาวบ้านเขาว่าหรือเปล่านะครับเวลาคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะครับ เราเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์หรือว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับ
ได้ยินจากข้างหลังอีกแล้วนะครับ
ผมพยายามตั้งสตินะครับตอนนี้ ถ้าเป็นสัตว์ก็แล้วไปนะครับแต่ถ้าเป็นสิ่งลี้ลับเนี่ย เฮ้ย
คล้ายหมีมากเลยนะครับเสียง
เสียงมันจากข้างหลัง
เฮ้ย ไป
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 คือเมื่อกี้เนี่ยผมไปนี่ผมเจอแค่เงาดำๆนะผมก็ตกใจเลยนะครับ
เจอไหม
เหมือนมีเสียงเดินด้วยพี่น้ำ
ใช่ไหม
ใช่
เสียงเดิน
พี่ว่าเดินหน้าไป
ไปเดินไปกันต่อดีกว่า
ไปไปไป
ดูหลังด้วยนะครับ
โอเคโอเคข้างหลังไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวดูให้
ดูหลังด้วย โอ้โหด้านบนนี้คือ
เดี๋ยวต่อเลยดีกว่า
มันมีความสวยงามอยู่นะครับ
โอ้ยหินเห็นไหมอยู่บนหัวเราอ่ะ
ใช่
เสียวตกมากเลยครับ
มันมีแส
ใช่
งส่องมาด้วย
ถ้าตกลงมานี่ โห
โอ้นี่เป็นของถ้ำที่นี่นะครับ
สวยมากครับ
เข้าได้ไหม ต้องขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะวัด
เนี่ยต้องไต่ไม้ขึ้นไป
ขึ้นไปได้ครับ
ใช่ ได้ใช่ไหม
น่าจะได้นะเพราะว่ามีไม้อย่างเงี้ย
ได้ ค้างคาวเยอะมากเลยนะครับนี่
โอเค
น่าจะเป็นค้างคาวปิตินะทุกคน ค้างคาวปิตินะตัวเขาออกเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มาก
เดี๋ยวเราดูต่อกันเลยนะครับ ไม่ทราบว่ามันคือเสียงอะไรเหมือนกัน
ซึ่งจะออกหากินอาหารตอนกลางคืนนะครับ มันค่อยๆขึ้นครับตรงนี้
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
น่าจะขึ้นได้พี่นะครับ
ได้
ตอนนี้เราเดินลงมานะคะเราก็ได้เจอเต่าตัวหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
นี่เลยค่ะ
มีเต่าด้วยนะ
ก็ว่าอยู่ว่าอะไรดังเกาะแคละเกาะแคละนะคะ นี่
ตัวน้อย
ตัวน้อย
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเต่าอะไรนะครับ น่าจะเต่าบกหรือเปล่านะครับนี่ ก็ ผมคิดว่าเขาน่าจะตกลงมาจากด้านบนนะครับ
ใช่
ถ้าอยู่ด้านในนี่นะไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าด้านในนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรกินนะครับ เดี๋ยวจะ ให้เพื่อนโดเนี่ย
เอาน้องเอาไปปล่อยข้างนอก
ใช่เดี๋ยวใส่กระเป๋าไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะปล่อยด้านนอกนะครับถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยน่าจะมีอะไรให้กินเนาะแต่อยู่ข้างในเนี่ยมันไม่มีอะไรกินเลยนะครับ
ใช่ เนี่ยร่วงลงมาแน่ๆเลยเนี่ยมีกระดองมีรอยยุบเนี่ย
ไหน
ใช่ไหม
นี่มีรอยแตกด้วยเห็นปะนี่ตรงนี้ก็ยุบตรงนี้ก็แตก
ตรงเนี้ยนะ อ๋อใช่ใช่น่าจะตกลงมาแน่เลย
ตกลงมาจากข้างบน
ตัวนี้เบาวิวเลยนะครับเหมือนไม่ได้กินอะไรเลยนะครับนี่
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยเนาะก็อย่างที่บอกครับที่นี่เนี่ย มันมีพวกสัตว์ป่าเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่ด้วยนะครับยิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยต้องระวังเลยนะครับต้องระวังทั้งน้ำป่าแล้วก็ทั้งสัตว์ป่าเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ
เอาผ่านอีกได้นะ
จับเลย
น้องโดก็จะใส่กระเป๋านะคะ
ใส่ช่องนี้เหรอ
ช่องนี้
เพื่อเอาไปปล่อยข้างนอก
ข้างนอกเดี๋ยวมันกัดหรือว่า เสียงอะไรไม่รู้
เสียงอะไรไม่รู้
เสียงอะไรอ่ะ
ที่ใส่ไปดีกว่าเดี๋ยวเราออกไปแล้วเราจะ
อืม
ผมว่าเรารีบไปกันดีกว่านะครับ
ใช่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 
ปิดครึ่งหนึ่งพอเดี๋ยวหายใจไม่ออก
ไปไปไปวัด
นี่ไอเสียงที่เราได้ยินตั้งแต่แรกเนี่ยมันยังมีเสียงอยู่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้หาทางออกนะครับ ไปครับทุกคน
ใช่ใช่เราไปหาทางออกข้างบนดีกว่า
ไป
เนี่ยมีเสียงนี้ละรีบไปดีกว่า
ขึ้นขึ้นขึ้นวัดขึ้น
ผมว่าอยู่นานๆเหมือน ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไรนะครับ
ใช่ครับ
มีเสียงอีกแล้ว
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
น่าจะได้ครับ
ขึ้นก็ค่อนข้างที่จะลำบากมากนะครับ
ทางขึ้นก็ ใช่ครับ
ทางมันลำบากค่อยๆขึ้นครับ
พี่วัดนำทาง
มาเร็วมาเร็วทุกคนเร็ว
เสียงก็ยังดังไม่หายนะครับต้องรีบนะครับ
รีบไปดีกว่า
รีบเลยนะ
ผมรู้สึกขนลุกยังไงไม่รู้อะถ้าเป็นแบบ ถ้าผมมั่นใจว่ามันเป็นเสียงหมีเนี่ยผมก็ยังรู้ว่ามันเป็นเสียงหมีก็ไม่เท่าไหร่นะแต่นี่ไม่รู้ว่ามันเสียงอะไรมันสยองยังไงไม่รู้อะ
ผมว่ารีบขึ้นมาดีกว่านะครับเมื่อกี้ผมมองไปด้านหลังผม เจออะไรบางอย่างนะครับ
เฮ้ย
พี่น้ำระวังนะครับ
ระวังพี่ระวัง
ผมค่อยอธิบายให้ฟังนะครับพี่น้ำขึ้นได้ไหม
มันมืด
เฮ้ย
เดี๋ยว
เสียงมันขนหรือเปล่าพี่น้ำเร็วเร็ว
ตาอะไรแดงๆก็ไม่รู้นะครับอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับถ้าไหนไม่เชื่อจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ใช้วิจารณญาณนะครับ พี่น้ำมาจับขาผมเนี่ยอ่ะ เหยียบไม้
ขึ้นไป
ก็ถือว่าดีนะครับที่มากันหลายคนแบบนี้นะครับ
ค่อยๆขึ้นจับไม้โอเค
พี่น้ำ
อะไรอะ
เสียงอะไรอะ
ขึ้นมาเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
พี่น้ำ
ขึ้นมาเร็ว
พี่น้ำถือกล้องให้ผมเลย
มา
ผมจะรีบขึ้นไปแล้ว ผมว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วแหละ ใช่เลยอ่ะยังไม่ปิด
มา
เร็วเร็วเร็ว
ขึ้นมาเร็ว
แดงๆ
ใช่ไหม
ไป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 
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไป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 
เฮ้ยมีทางไปไหมเนี่ย
เมื่อกี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเรา เจออะไรนะครับ
นี่นะคะผนังถ้ำก็จะมีหินเป็นสีสีนะคะก็มีสีเขียวสีม่วง นี่ค่ะสวยนะคะ สวยมากเลย
ตอนนี้เนี่ยผมก็เดินมาได้อีกสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ รู้สึกว่าโดเนี่ยเขาเดินนำหน้าผมไปเลยนะครับไม่รู้ว่าเจอทางออกหรือยังครับเฮ้ย
วัด เสียงอะไร
เสียงอะไรพี่น้ำ
ไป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 
โด โด อยู่ไหน เหมือนผมจะเจอทางออกแล้วนะครับทุกคน
เจอแล้วนะคะเจอทางออกแล้วค่ะ
เจอทางออกแล้วพี่น้ำ
โอเค นี่
เสียงค่อนข้างที่จะโหยหวนมากเลยครับ
ใช่ เจอทางออกแล้วนะคะ
เจอทางออกแล้วครับทุกคนครับตอนนี้
เป็นไง
ออกมาถึงนานยังเนี่ย
โอ้ออกมาถึงแล้วแต่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เมื่อกี้รีบเดินออกมาเลย
ใช่ไหม
เอาก็ว่าอยู่เมื่อกี้หา เมื่อกี้ผมมองหาโดตั้งนานนะครับคือเดินออกมาถึงก่อนเราอีกนะครับ
ใช่
ไอเสียงแปลกๆผมยังได้ยินอยู่เลยนะ
ใช่
ได้ยินไหมพี่น้ำ
ได้ยินได้ยิน
ลองฟัง
หายไปละ
เสียงเงียบไปเหรอ
ใช่เงียบไปละ
ก็ตอนนี้เราออกมาจาก ถ้ำแล้วนะครับ ซึ่งเราเข้าอีกทางแล้วก็ออกอีกทางนะครับ คือที่แรกผมนึกว่าจะไม่เจอทางออกแล้วนะครับ เพราะว่าถ้ำที่นี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ มันมีรูแยกหลายรูเลยนะครับ
ทีแรกอะผมจะออกอีกทางหนึ่งที่ผมเห็นแสงครั้งแรกอะ
อืม
ไอทางนั้นมันออกไม่ได้
อ๋อ
<laughs> รูมันแคบ
ใช่ไหม
ใช่พี่ผมได้ยินเสียงอะไรเมื่อผมเลยวิ่งออกมาทางนี้ก่อน
โอเค
ก็เดี๋ยวเราจะ คงจะ มีเท่านี้เนาะ
ใช่ใช่
เราคงจะไม่สำรวจต่อแล้วนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่า ผมกลัวว่ามันอาจจะมีสัตว์หรือว่ามีอะไรอยู่ในถ้ำแน่ๆนะครับ อาจจะเป็น
ใช่เดี๋
ไปตามคำล่ำลือของชาวบ้านนะครับ ที่เขาพูดกันไว้นะครับ
ยวเราเอาเต่าไปปล่อยดีก่อนดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ปล่อยเต่าใช่เอา
โอเคเอาเต่าอ๋อ เมื่อกี้เอาเต่ามาด้วยเนาะ
ใช่ใช่เอาเต่ามาด้วย
เต่ามาด้วยไปปล่อยเต่าก่อน
โอเคครับ ก็เดี๋ยวโดเพื่อนโดเขาจะเอาเต่าไปปล่อยนะครับ เต่าที่เราเจอข้างในถ้ำนะครับ
ค่ะตอนนี้เราทั้งสี่คนก็สำรวจถ้ำกันเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ได้ออกมาแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ เราสำรวจถ้ำกันนะคะข้างในก็มีเสียงไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะคะ
ใช่ครับ
เสียงสัตว์หรือว่าเสียง ลี้ลับอะไรหรือเปล่านะคะ
เสียงดังเนาะ
ก็เนาะ
ดังเป็นระยะระยะเลยครับ
ใช่
ใช่ก็น่ากลัวอยู่นะคะใครที่จะเข้ามาสำรวจถ้ำนะคะนะแนะนำเลยนะคะว่าอย่ามาคนเดียวนะคะถ้ามีเพื่อนก็ชวนเพื่อนมาด้วยนะคะค่ะก็
ถ้าเป็นสิ่งลี้ลับอ่ะก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์ร้ายเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะครับ
ค่ะ เนาะคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายคร
ะ
สวัสดีครับ
ับ